บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้นะครับเราพบกันประจำวันอังคารที่16เดือนกุมภาพันธ์ปีค.ศ. 2016ในหัวข้อจารึกไว้ในใจเรา และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อที่1ถึงข้อ12พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อที่1ถึงข้อ12ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ต่อไปนี้เป็นบัญญัติ กฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงบัญชาให้สอนท่าน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้กระทำตามในแผ่นดินซึ่งท่านจะข้ามไปยึดครองนั้น เพื่อว่าพวกท่านจะได้ยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านโดยรักษากฎเกณฑ์และพระบัญญัติของพระองค์ทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านทั้งตัวท่านและบุตรหลานของท่านตลอดวันคืนแห่งชีวิตของท่าน เพื่อว่าวันคืนของพวกท่านจะได้ยืนยาวโอ้คนอิสราเอลทั้งหลาย เหตุฉะนั้นขอจงฟัง และจงระวังที่จะกระทำตาม เพื่อพวกท่านจะไปดีมาดีและเพื่อท่านทั้งหลาย จะทวีมากยิ่งนักในแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านได้ทรงสัญญากับท่าน โอ้คนอิสราเอล จงฟังเถิดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราทั้งหลายเป็นพระเจ้าเดียว พวกท่านจงรักพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจและสิ้นสุดกำลังของท่าน และจงให้ถ้อยคำที่ข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่าน และพวกท่านจงอุตส่าห์สอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่าน เมื่อท่านนั่งอยู่ในเรือนเดินอยู่ตามทางและนอนลงหรือลุกขึ้น จงพูดถึงถ้อยคำนั้น จงเอาถ้อยคำเหล่านั้นพันไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญ และจงจารึกไว้ที่หว่างคิ้วของท่าน และเขียนไว้ที่เสาประตูเรือน และที่ประตูของท่าน เมื่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่านจะพาท่านมาถึงแผ่นดินซึ่งพระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่าน คือแก่อับราฮัม อิสอัคและยาโคบว่าจะให้แก่ท่านมีหัวเมืองใหญ่โตและดีซึ่งท่านไม่ได้สร้าง และเรือนที่มีของดีเต็มซึ่งพวกท่านไม่ได้สะสมไว้ และบ่อขังน้ำที่ท่านไม่ได้ขุดและสวนองุ่นกับสวนมะกอกเทศซึ่งท่านไม่ได้ปลูกไว้และเมื่อท่านได้รับประทานก็อิ่มหนำ แล้วจงระวังกลัวว่าพวกท่านจะลืมพระเยโฮวาห์ผู้ทรงพาท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ออกจากแดนทาสนั้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อที่1ถึงข้อ12นะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อ จารึกไว้ในใจเรา คุณผู้ฟังครับแถวบ้านของผมนะครับมีถ้อยคำเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาให้เห็นได้ทั่วไปนะครับบนแผ่นไม้บนกำแพง นะครับเสาประตูรถโฆษณากระทั่งชื่อบริษัทจดทะเบียนและข้อความข้างรถมินิบัสเขียนไว้ว่าโดยพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ยังมีป้ายชื่อร้านหนังสือที่พระเจ้าโปรดปราน นะครับเมื่อวันก่อนผมอดยิ้มไม่ได้กับข้อความบนรถเบนซ์ที่เขียนว่าหลีกไปทูตสวรรค์คุ้มกันอยู่ คุณผู้ฟังครับ แต่ถ้อยคำทางศาสนาไม่ว่าจะบนป้ายติดผนังเครื่องประดับหรือเสื้อยืดก็ไม่ใช่สิ่งบ่งชี้ว่าคนนั้นรักพระเจ้า นะครับสิ่งสำคัญไม่ใช่ถ้อยคำที่เขียนอยู่ภายนอก แต่เป็นความจริงที่เรายึดมั่นในใจที่แสดงให้เห็นว่าเราต้องการได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า คุณผู้ฟังครับผมคิดถึงโครงการหนึ่งของพันธกิจชุมชนที่แจกจ่ายการ์ดที่เขียนข้อพระคัมภีร์ไว้ทั้งสองด้านเพื่อช่วยท่องจำ นะครับการกระทำดังกล่าวสอดคล้องกับคำสั่งของโมเสสที่ให้คนอิสราเอลเขียนบัญญัติของพระเจ้าไว้ที่เสาประตูเรือนและที่ประตูของท่าน นะครับเราต้องเก็บสะสมพระคำในจิตใจ สอนเด็กๆและกล่าวถึงเมื่อเราเดินอยู่ตามทาง และนอนลงหรือลุกขึ้นตามที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับและขอให้ความเชื่อของเราเป็นจริงนะครับและคำมั่นสัญญาของเราแน่แท้เพื่อเราจะรักพระเจ้าของเราด้วยสุดจิตสุดใจและสิ้นสุดกำลัง พระบิดาเจ้า ขอให้พระคำของพระองค์ไม่เป็นเพียงคำพูดดีๆสำหรับเราแต่ให้จารึกไว้ในใจเพื่อเราจะรักพระองค์และผู้อื่น คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะมีข้อสงสัยบางประเด็นบางประการก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันรวมไปถึงต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็แจ้งกันเข้ามา และทั้งหมดนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวว่าเมื่อพระคำของพระองค์ฝังอยู่ในใจเราวิธีของพระองค์ก็จะเป็นวิถีทางของเรา และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อฟังถ้อยคำแห่งความชอบธรรมจะเจอพระพร บุคคลผู้ใดอยู่ในพระคำจะเห็นพระพร ทอมใจเชื่อฟังเฝ้าคอยระวัง พึ่งในพระธรรม เมื่อทูลอ้อนวอนมันเพียรเฝ้ารอพระเจ้าจะฟัง ทรงมองเห็นน้ำตาที่ไหล และได้ยินทุกเสียงอ้อนวอน ไม่เคยหันพระพักตร์เมินเฉยแต่จะเตรียมพระพรอยู่นั้น เมื่อฟังถ้อยคำแห่งความชอบธรรมจะเจอพระพร บุคคลผู้ใดอยู่ในพระคำจะเห็นพระพร ทำใจเชื่อฟังเฝ้าคอยระวัง พึ่งในพระธรรม เมื่อทูลอ้อนวอนมันเพียรเฝ้ารอพระเจ้าจะฟัง ทรงมองเห็นน้ำตาที่ไหล และได้ยินทุกเสียง อ้อนวอน ไม่เคยหันพระพักเมินเฉยแต่จะเตรียมพระพรอยู่นั้น ไม่มีพระพรใดเป็นเหมือนเช่นพระองค์ จะทรงประทานตามพระสัญญาแก่ผู้ ที่รอคอย ไม่ลืมไม่ลืมแม้ผู้เดียวทรงรับทุกคำอ้อนวอนในพระหัตถ์ ทรงมองเห็นน้ำตาที่ไหล และได้ยินทุกเสียงอ้อนวอนไม่เคยหันพระพักเมินเฉยแต่จะเตรียมพระพรอยู่นั้น ไม่มีพระพรใดเป็นเหมือนเช่นพระองค์ จะทรงประทานตามพระสัญญาแก่ผู้ ที่รอคอย ไม่ลืมไม่ลืมแม้ผู้เดียวทรงรับทุกคำอ้อนวอน ไม่มีพระพรใดเป็นเหมือนเช่นพระองค์ จะทรงประทานตามพระสัญญาแก่ผู้ ที่รอคอย ไม่ลืมไม่ลืมแม้ผู้เดียวทรงรับทุกคำอ้อนวอน ในพระหัตถ์